สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะชวนมาทำขนมปังกระเทียมชีสนะคะ ค่ะ อบเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมี เนยเค็มละลายนะคะ 250 กรัมนะคะ แล้วก็กระเทียมสับ 1 ถ้วยตวงนะคะ ใครจะใช้ 60 กรัม หรือว่าจะใช้ทั้ง 1 ถ้วยตวงก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ผักชีฝรั่งสับนะคะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าหากว่าใครหาใบพาสลีย์ได้นะคะ ก็คือสามารถใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ไปดูมาแล้วมันไม่มีขายเนาะ ก็เลยใช้เป็นผักชีฝรั่งแทนนะคะ ค่ะ ก็ใช้อยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ 2 ฟองนะคะ ไข่ที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นไข่ไก่เบอร์ 2 นะคะ เสร็จแล้วคนให้เข้ากันนะคะ คนจนส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆเลย ค่ะ เดี๋ยวต่อจากนั้นนะคะ เราจะมาตีครีมชีสกันนะคะ ครีมชีสนะคะ ใช้ 200 กรัมนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ ต้องคอยปาดขอบโถเรื่อยๆนะคะ จริงๆแล้วเคยใช้เป็นโถแก้วนะคะ แล้วก็ทำแตก <laughs> คือทำแตกบ่อยมาก จนต้องมาใช้เป็นพลาสติกแทนอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องดูแลยากนะคะ บางคนอาจจะ เอ๊ะ ทำไมไม่ใช้โถแก้วจะได้ดูง่ายๆ มองเห็นชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นคนไม่ค่อยระวังอะค่ะ ก็เลยต้องใช้เป็นพลาสติกแทนนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหากับการทำขนมนะคะ ตีครีมชีสเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมส่วนผสมของวิปปิ้งครีมนะคะ 100 กรัมนะคะ ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ก็เติมเป็นนมข้นหวานนะคะ 30 กรัมนะคะ ใครจะใช้เป็นน้ำตาลก็ได้นะคะ 25 กรัมหรือ 30 กรัมนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ว่าชอบหวานมากหรือว่าหวานน้อยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปตีให้ส่วนผสมทั้ง 3 อย่างเข้ากันนะคะ ค่ะ ก็ค่อยๆตีด้วยสปีดต่ำนะคะ ก็ตีไปเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยๆเนาะ เพราะว่า ห้องครัวก็คือ มันค่อนข้างที่จะแคบนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอลำบากนะคะ ต้องรอย้ายบ้านประมาณเดือนหน้านะคะ ถึงจะค่อยๆทยอยทำคลิปลงมาเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ก็ตีส่วนผสมทั้ง3อย่างนะคะ ให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ปาดข้างๆด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ค่อยปาดโถนะคะ ส่วนผสมที่อยู่ข้างๆนะคะ ก็อาจจะหลงเหลืออยู่ แล้วก็อาจจะไม่เข้ากันนะคะ ตีจนครีมชีสนะคะ เป็นเนื้อเนียนละเอียดนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ ก็ปาดนะคะ ข้างๆเข้ามานะคะ แล้วเราก็จะไป เทใส่ถุงบีบนะคะ ในส่วนของขนมปังนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ทำเองนะคะ ซื้อสำเร็จมานะคะ ใครที่อยู่ใกล้ห้างก็ลองเดินไปดูนะคะ ถ้าหากว่าไม่มีนะคะ ก็สั่งทางออนไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวนี้เขามีแบบสำเร็จแล้วนะคะ ค่ะ ก็หั่นให้ดูนะคะ ค่ะ อันนี้เราจะหั่นเป็น6แฉกนะคะ เดี๋ยวทำให้ดู2อันนะคะ อันแรกจะเป็น6แฉกนะคะ อันที่2นะคะ ก็คือจะเป็น8แฉกนะคะ ก็แล้วแต่แต่ละคนนะคะ ว่าจะหั่นเป็นกี่แฉก นะคะ ก็ เอาที่เรา ชอบเลยนะคะ ค่ะ ก็หั่นไปจนเสร็จนะคะ ทุกอันนะคะ ให้ครบเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะ ก็จะมา นำขนมปังนะคะ มาชุบเนยนะคะ ที่เรา เตรียมไว้นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็คือจะใช้ เนยนะคะ มาชุบกับตัวขนมปังเลยนะคะ ไม่ได้บีบครีมชีสก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าหากเราบีบครีมชีสก่อนนะคะ ส่วนผสมนะคะที่เป็นเนยนะคะ ก็จะไม่เข้ากันนะคะ กับขนมปังนะคะ มันก็จะอยู่แค่ด้านนอกแล้วก็ข้างบนนะคะ มันก็จะไม่ได้ซึมเข้าไปที่เนื้อขนมปังนะคะ เราก็เลยใช้วิธี คลุกเนยก่อนนะคะ หรือว่าเอาลงไป ทาเนยนะคะ ให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราค่อยไปบีบครีมชีสทีหลังนะคะ ขั้นตอนนี้บางคนอาจจะมองว่ายุ่งยากนะคะ เพราะว่าการบีบครีมชีสก่อนคือมันทำได้ง่ายมากเลยค่ะ แต่ว่าถ้าหากทุกคนนะคะ ใช้เป็นถุงมือยางนะคะ ที่มัน กระชับมือนะคะ มันก็จะ ไม่ยากนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะใช้เป็นถุงมือพลาสติก เพราะว่าซื้อมาเยอะมากนะคะ ก็เลยต้องอดทนนะคะ ใช้ไปให้หมดนะคะ ก็อาจจะ จับยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะติดถุงพลาสติกนะคะ ค่ะ ก็ทาให้ครบทุกอันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาบีบครีมชีสนะคะ ก็ค่อยๆคี่นะคะ แล้วก็บีบนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูแค่2ชิ้นพอนะคะ ถ้าหากว่าเป็นถุงมือยางก็อย่างที่บอกนะคะ สามารถคือจับขึ้นมานะคะ แล้วก็บีบได้เลย อันเนี้ยลองจับขึ้นมาแล้วบีบแล้วนะคะ มันติดถุงมือแล้วมันจะ บีบยากนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือค่อยๆบีบแล้วค่อยๆคี่อย่างนี้นะคะ ค่ะ ก็ทำให้ครบเลยนะคะ ทั้งหมดนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ต้องใจเย็นๆนะคะทุกคน แล้วก็ทำแบบเพลินๆนะคะ ทำไปฟังเพลงไปหรือว่าฟังเสียงลูกไปนะคะ เดี๋ยวก็เสร็จนะคะ ถ้าหากว่าทำขายนะคะ ก็แนะนำให้ใช้ถุงมือยางนะคะ หรือว่าใครอยากจะบีบครีมชีสก่อนก็ได้นะคะ มันก็จะง่าย แต่ว่าถ้าบีบครีมชีสก่อนนะคะ รสชาติที่ได้มันก็ จะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันก็จะอยู่แค่ด้านนอกนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ตัวเนยก็ไม่ได้ซึมเข้าไปในขนมปังนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ให้ใช้คลุกเนยก่อนนะคะ แล้วค่อยมาบีบครีมชีสทีหลังนะคะ ค่ะ ก็บีบไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน บีบไปจนเสร็จนะคะ เสร็จจากคลิปนี้แล้วนะคะ ก็คงจะ เจอกันอีกทีเดือนหน้าเลยนะคะ หรือว่า อาจจะพยายามนะคะ ทำคลิปขึ้นมานะคะ อย่างที่บอกครัวมันค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็แคบนะคะ พื้นที่มันจำกัดมาก เพราะฉะนั้นการถ่ายคลิปนะคะ การที่จะหามุมกล้องนะคะ ให้ออกมาแล้วดีก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะนำขนมนะคะ ไปเข้าอบนะคะ ที่ไฟนะคะ 180 องศานะคะ 10 นาทีนะคะ ค่ะหลังจากที่อบเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปจนจบนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ